สวัสดีครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนำความรู้สาระดีๆมาให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับ unseen ในการท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆมา ปีนเขากันครับ นี่นะครับ มีเขาอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้เขาเรียก ว่าเขาทะลุมิติกันครับ นี่ครับ วันนี้ช่างประปามาด้วยรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปพิชิต เขาด้านบนนะครับ จะพาเพื่อนๆมาชมว่า ถ้ำทะลุมิตินี้มันมีความสวยงามยังไงครับ นี่เป็นเส้นทางนะครับที่ จะขึ้นไปนะครับ ก็จะมีป้ายอยู่นะครับ เพื่อนๆกดตาม GPS มาได้เลยนะครับ ก็จะมาถึงตรงจุดนี้เลยนะครับ จะอ้อมมาทางด้านหลัง นี่นะครับ เป็นบริษัทที่เขาขุดพวก หินนะครับ เราก็เลี้ยวเข้ามาด้านหลังนี้ได้เลยนะครับ ตาม GPS จะพาเพื่อนๆมาถึงจุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านนี้เลยนะครับ ว่าข้างบนเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Okay.
นี่นะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาในป่าเลยนะครับ นี่ครับ ก็ ทางจะเหมือนมีคนเดินอยู่แล้วนะครับ เราก็เดินมุดๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับเส้นทางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะหินแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะค่อนข้างชันนะครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่แหละครับ ด้านหน้าเราเห็นแล้วนะครับ มีเชือกให้สำหรับดึงขึ้นไปนะครับ ทางก็น่าจะชันอยู่นะครับ นี่นะครับพอเรา ขึ้นมาได้ไม่ทันไรนะครับ ก็จะมีเชือกนะครับ ผูกไว้ให้เลยนะครับ เป็นเชือกที่ อันนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ ขึ้นไปทางโน้นเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเกาะเชือกนะครับ แล้วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าทางเดินนะครับ จะเป็นหิน แบบนี้นะครับ ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ระหว่างทางขึ้นถ้ำทะลุมิตินะครับ เราก็จะพบความสวยงามนะครับ ของดอกไม้นะครับ อันนี้เป็นดอกปากกากองนะครับ นี่นะครับ สีสันสวยงามมากเลยนะครับ จะมีไปตลอดทางเลยนะครับ เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นนะครับ ก็มาเห็นได้ที่นี่นะครับถ้ำทะลุมิตินะครับ มีดอกปากกากองด้านบนก็มีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเม็ดมันนะครับ นี่ครับ เป็นเม็ดลักษณะดำๆนี่นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราขึ้นมานะครับ ก็ เป็นค่อนข้างจะเป็นหินแบบนี้นะครับ แต่ว่าขึ้นมาไม่ยากนะครับ แล้วก็ มีเชือกดึงแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นมาได้สัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ3ช่วงต้นไม้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะครับ อันนี้พอเราเดินดึงเชือกในแนวตรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วครับ ขึ้นมาได้นะครับ เชื่อว่าทุกคนสามารถขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมีเลี้ยวไปด้านนู้นนะครับ อันนี้เราเห็นเขาแล้วนะครับ ไปต่อกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นวิวนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราขึ้นมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ จากตีนเขาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นวิวประมาณนี้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึง ถ้ำเขาทะลุมิติแล้วนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า จุดนี้แหละครับ คือจุดที่เขายึดโยงเชือกไว้นะครับ แล้วก็ต่อลากยาวลงไปด้านล่างนะครับ ที่เราสาวไว้ขึ้นมานะครับ เอาละครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวถ้ำ เขาทะลุมิตินะครับ นี่นะครับ เขาทะลุมิติ สำเร็จนะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ขึ้นมาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆที่ ต้องการมาท่องเที่ยวในจังหวัดราชบุรีครับ ต้องการจะไปทางอำเภอสวนผึ้งนะครับ ไปเที่ยวสวนผึ้งนะครับ ก็แวะ เขาทะลุมิตินี้ได้ก่อนเลยนะครับ ก็อยู่หลัง โรงที่เขาระเบิดหินกันนะครับ ส่งเข้ามานิดนึงก็ขึ้นมาได้เลยครับ ทางขึ้นก็ ไม่ยากนะครับ จะมีเชือกดึงไว้ให้นะครับ และนี่เป็นภาพภายในถ้ำนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราขึ้นมาจุดบนสุดแล้วนะครับ เราก็จะพบพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะกราบนมัสการ องค์พระพุทธรูปนี้สักครู่นะครับ บรรยากาศภายในถ้ำทะลุมิติ จังหวัดราชบุรีนี้นะครับ ก็ด้านในนะครับ ก็เป็น ลักษณะถ้ำนะครับ กึ่งถ้ำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในนี้อยู่3องค์นะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ในกราบนมัสการ พระพุทธรูปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นช่องนะครับ มีทางเดินขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะมีบันไดให้ขึ้นไปด้านบนนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เราอยู่บริเวณโถงกลางก่อนนะครับ ที่เขาเรียก เขาทะลุมิตินะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นโพรงเลยนะครับ นี่นะครับ โพรงพอเรามองไปนะครับ ก็จะเห็นทุ่งนานะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นโพรงเหมือนกันนะครับ ลักษณะโค้งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ จากจุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆยืนอยู่นะครับ แล้วก็ไหว้พระพุทธรูปนะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเดินขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆบอกว่าข้างในนะครับ มีบันไดนะครับ สามารถปีนขึ้นไปด้านบนได้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเดินเข้าไปดูนะครับ ว่า มันขึ้นไปแล้วมันมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับ ก่อนทางขึ้นบันไดนะครับ ก็จะมี เป็นรูถ้ำแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่ก็เป็นทางตันนะครับ เข้าไปไม่ได้แล้วครับ เป็นทางตัน นี่นะครับ เป็นถ้ำลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นทางขึ้นที่เราขึ้นมานะครับ เพื่อจะขึ้นบันไดนี้นะครับ สำหรับบันไดนะครับ ก็เป็นบันไดไม้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตอกตะปูไว้นะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ จะขึ้นไปด้านบนนู้นเลยครับ ไม่รู้ว่าด้านบนมันมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้เป็นบันไดนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆขึ้นมาจากด้านล่างแล้วนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็แนะนำนิดนึงครับ เพื่อนๆขึ้นมาก็ขึ้นมาแต่ตัวนะครับ อย่าเอากระเป๋าเป้เอาอะไรขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันจะติดหินบริเวณนี้นะครับ จะขึ้นยากนะครับ พอเราขึ้นมาจากบันไดนะครับ ขึ้นมาทางด้านบนนะครับ เราก็มันจะมีทางสองทางนะครับ ทางแรกเลี้ยวซ้ายนี้ไปนะครับ จะเห็นเป็นแสงสว่างนะครับ ส่วนทางขวานะครับ นี่นะครับ ช่างประปาจะไปทางขวาก่อนนะครับ ก็ขึ้นมานะครับ ก็เป็นพื้นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พื้นด้านบนนะครับ ก็จะมี ข้างบนนี้กลิ่นขี้ค้างคาวจะค่อนข้างแรงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านขวามันจะเป็นโพรงแบบนี้นะครับ ก็มองเห็นด้านล่างนะครับ ที่เราเพิ่งขึ้นมานะครับ ถ้ำทะลุมิตินะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นโพรงไปนะครับ เป็นโพรงถ้ำไปนะครับ แต่ก็ จะแบบบรรจบกับ นี่ครับ จุดแรกนะครับ ที่เราขึ้นมาแล้วด้านซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวช่างประปาจะพาไปดูนะครับ ว่าทะลุออกไปมันเจออะไรครับ นี่นะครับ เมื่อเราเดินลงมาจากโพรงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราขึ้นบันไดมานะครับ ทะลุออกมานะครับ ก็จะเป็นพื้นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้อยู่บนตัวถ้ำเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ เจอป่าครับ มองไปก็เป็น ที่เขาสัมปทานขุดหินขุดแร่กันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ไม่มีอะไรนะครับ ครับ นี่นะครับ ส่วนทางเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆบอกว่ามันเป็นทางมืดๆนะครับแล้วมาโผล่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวขากลับช่างประปาฉบับบ้านๆจะเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็ไปออกทางเดิมนะครับ ที่มีบันไดให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันทางนี้นะครับ เมื่อกี้เราออกมาทางนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันทางนี้เลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นทางเดินลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นหินนะครับ โอ้โพรงนี้กลิ่นค้างคาว กลิ่นขี้ค้างคาวค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้นะครับ ทางขึ้นก็จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่สามารถปีนขึ้นไปได้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ออกมาทางนี้นะครับ จะมีถ้ำอยู่ด้านในอีกถ้ำหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นโพรงถ้ำอยู่ด้านในนะครับ ก็ข้างในจะมีค้างคาวค่อนข้างเยอะนะครับ ได้ยินเสียงค้างคาวร้องนะครับ แล้วก็ จะมีลักษณะเป็นเหมือนมูลค้างคาวอยู่ที่พื้นนี่ค่อนข้างเยอะนะครับ กลิ่นรุนแรงมากเลยครับ ด้านบนนี้ นี่ครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆมาชมด้านบนถ้ำทะลุมิติเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะลงไปด้านล่างแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะลงทางบันไดที่เดิมนะครับ เพื่อนๆมาก็ระวังนะครับ แล้วก็ แนะนำให้ใส่รองเท้าเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็จะสะดวกนะครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราขึ้นไปชมด้านบนนะครับ แล้วก็ลงมาทางบันไดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงกลับไปที่เดิมนะครับ ทางเดินก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ระวังลื่นนิดนึงนะครับ ถ้ามา ครับค่อยๆลงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เอาละครับนี่ก็มาถึงด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมายังจุดเดิมครับที่มีพระพุทธรูปอยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวเขาทะลุมิตินะครับ ในจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นเส้นทางที่จะไปอำเภอสวนผึ้งนะครับ เพื่อนๆก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ แล้วก็วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆสามารถพิชิตได้นะครับ ถ้าช่างประปาฉบับบ้านๆพิชิตเขาทะลุมิติได้นะครับ เพื่อนๆก็มาได้เช่นกันนะครับ ทางขึ้นก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ลักษณะวิวบรรยากาศแบบว่า อยู่ในเขาแบบนี้เลยครับ แล้วก็เป็นถ้ำนะครับ สามารถปีนขึ้นไปข้างบนได้นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ มาท่องเที่ยวเหมือนช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ขึ้นมานะครับ ทางขึ้นก็ไม่ได้ยากเย็นนะครับ เพราะว่าจะมีเชือกเหนี่ยวหลังไว้ให้นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใส่ถุงมือนะครับ มีถุงมือผ้านะครับ ก็มาก็จะดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราดึงนะครับ จะได้ไม่เจ็บมือนะครับ วันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับ ไปครั้งหน้านะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะไปไหนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆต้องลาไปด้วยภาพวิวและบรรยากาศของถ้ำทะลุมิตินะครับ ในจังหวัดราชบุรีนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมแต่เพียงเท่านี้นะครับไงก็สวัสดีครับ